ตอนนั้นก็บ่เป็นหยัง ไม่กระตอบเพิ่น ไม่กระตอบเพิ่นเพิ่นออกจากสมาธิเพิ่นก็เอาน้ำ
ชีบาร้านไก่ร้านไก่ปิด ตั้งใจจะไปเอาไก่นะครับ สงสัยปู่ไม่อยากได้มั้งครับ <laughs> ร้านปิดใจเลย ปกติมาจะร้านจะไม่ปิดนะครับ
กินไปมันตกกิน
ไปบูชา ใช่ไหมครับ จะไปให้คนอื่นที่อยากบูชา ยินเมื่อกี้ครับ
ครับผม บูชาไปแจกเขาเขา
เฮ็ดอยู่เขา บ่กินน้ำเพิ่นได้มันเฮ็ดอ่ะ กินน้ำบ่ได้
กินยังสั่ง
อ้าวขอนาจังละลูก
อันติดแล้วเนาะ
ขออย่างจากปู่
ขอให้บกมถึงรางวัลที่หนึ่งครับ
โอ้ย สาธุ สาธุ สาธุ
บอกให้แม่ถือ
เบอร์นะครับร้านผมให้ผมถึงรางวัลที่หนึ่งครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ฮะ เออ มันขอหลวงปู่ไหววังพอขอลงบ้านดิ
ไม่ได้มึงแม่เรามันเมาทุกมือมันก็จบไป
เอ้ยขอยเมื่อย เอ้ยข่อยให้ตลอดเลย ของเก่าหกสิบบาทยังมันไปเก็บในเพื่อนอยู่แต่อาทิตย์ก่อนๆที่ได้บุ
คือกัน
มีไงเถากับมาน
บ้านจะบกนี่แหละ ลูกชายคนเดียว
ำนี่ดีขึ้นแล้วนี่
โอ้
เรื่องว่าสิบ่รอดก็รอดขึ้นมาได้
ลูกผู้สาวคนเดี
บอกมันแม่บ่
ยว
บ่ต่อยกินต้มดอก
กบบาหลวงปู่ไหวก็เลยมาอันนั้นนะ
เดี๋ยวไอ้ตัวมาใกล้ติดพอแล้วเป็นยังว่า
เออเดี๋ยวมื้ออื่นเขาไปดอก นึกว่ายังอ้วนมันออกไปนึกว่าไปหมอบโต
น้องอยู่อยู่เนี่ย เสีย
ฮะ
น้องอยู่อยู่
โอ้โหกันลูกไว้โทษแค่นี้แหละเอ้ย
หาคนที่เรากินโลกหาอยู่
โอ้โหอยู่บอ ไปงานศพบอเมียไปงานศพไปงานสวรรค์บอ แม่ มอมนั่น
สวรรค์
กดมันนั่นกับพวกในงานศพพระแล้วก็มางานศพแม่นี่
แม่ว่ามี
เออแม่มอมบี
ก็บ่ได้หรอก
มึงหอบไปไว้หรอกจอดขี่รถไปนุ่ง
จ้า อะไรก็ไม่ว่า มานี่มาคนเอาขวาง
มา จาก หน้าสวรรค์เราขี่มอเตอร์ไซค์มา
แต่
เขาไปหาลุงอยู่นะ
เออทางเที่ยงเออ
เขาไปหาลุงอยู่
อันนี้เจ้าเขาไปลูกมองแต่ไปอยู่บ่อโซ่บนไปอยู่กันน้องไปบ่ อันนี้แต่บางมีแต่ใครเข้มมาให้ เมื่อไหร่เมื่อไหร่บุกเขาไปงานสายบุกไป
อื่นเขาไปเขาดอกมันทำงานไปอยู่ ยังบ่เอิ้น
บอกคนอยู่แต่ปีละ กับหลวงปู่ นี่ว่า
ใช้ปูยังปลูกมันหมู
เพราะว่าหลวงปู่บ่เคยไปบ้านไทยพัฒนา ยัง
เดี๋ยวจะลองจุดธูปเสี่ยงเซียมซีเลขนะครับ
นี่
งวดที่เจ็ดว่าปู่ใช่ไหม
บวชได้สิบสามพรรษาแล้ว
ส่วนตัวงวดนี้นะครับผมคิดว่าสำหรับผม
จ้า
ผมได้พรจากหลวงปู่เรียบร้อยแล้วครับ
บวชตั้งแต่น้อยก็ไปเรียนเรียนก็เรียน
ก็คือพ่อ แต่เรื่องเลข เรื่อง
เป็นเป็นเน่นไปเรียนเป็นเน่น
วันที่สิบหก
กะมากะ
ดูอีกรอบหนึ่งครับ
หลวงปู่นี่มา
ว่าหลวงปู่จะให้โชคไหม
ทำวัดกับหลวงปู่สวงนี่แหละตั้งแต่น้อยๆจ้าทำวัดสวดมนต์หน้าวัดนั่น ตั้งแต่น้อยๆกะบวชกะศึก เรียนกับอันเรียนพระกะ
อ้วนไม่พูดย้ำหน่อยว่าพ่อหรือแกเป็นอะไร
เรียนจบมหกแล้วก็ไปบวช ไปบวชศึกกับไปไต้หวัน ไปไต้หวัน ไปไต้หวันก็
มื้อนั้นเขานอนฝัน
ไปสอบเสื้อพรานไปเป็นทหารเป็นหยังเป็น
มื้อ วันอยู่ทงลำต้นเปิด ฝันว่าขี่รถไปมาไปหนองตาดไปเห็นกระสือลอยใส่หน้าเขา
ทุกอย่าง จ้า เป็นทุกอย่าง
แล้วเขามาไกลเขามา
เป็นปลาใหม่ปลาหยังก็เป็นแต่บ่เอา
หนองตาด เขามาไกลแฮงจนว่า
ไปเฮ็ด
โดนแล้ว
เดือนเดียวกะ
เป็นตาย้านแฮงบ่มีว่าหลวงปู่ซอยโจนว่าหลวงปู่ซอยแหน่ซอยแหน่
บ่เอาบ่เอา บ่เอา
โดนแฮงจนกระสือฮอดหน้าเขาบ่แฮงจะออกมาซอยเขา
จ้า บ่เอาบ่เอา
ฝันเห็นสองเทื่อเลย ฝันหลวงปู่ มื้อหนึ่งฝันเห็นอยู่เทิงเทิง เทิงเทิงศาลาเพิ่น นั่งหรือนอนบ่รู้ บัดนี้ย่างโหยโหยขึ้นมาแหม
เล่นได้อยู่ไหม
ก่อนรอเลขธูปนะครับ
เล่นได้
เดี๋ยวมาเสี่ยงเซียมซีนะครับว่า
เล่นได้แต่ว่าคุณให้ไปเซ็น
งวดที่เจ็ดนี้ปู่จะให้โชคไหม
ชื่อแหละเซ็นชื่อ
รอลุ้นเลข
ก็บ่ไปเซ็น
เกลียดเนาะ
เซียมซีนะครับ
บ่ได้
พวกตัวนี้มาใส่นี่ ไม่ได้
มันเมื่อย
มันก็ยังติดตา
ก็เลยบ่เอา
ฮะ
ก็เลย
บ่เป็น นี่เฉพาะเวลารับบ่มี
บวช บวชไป บวชไปห้าปี บวชก็บ่เคยอยู่วัดแต่แม่ไปอยู่ในป่า ไปงมหาในป่า อยู่ในป่าออกมาก็มี
เอาไปเอาไปไป
อยู่นั่งสมาธิแล้วก็พาพา พอพากับบ่เป็นหยัง ไม่ก็ตอบเพิ่น ไม่ก็ตอบเพิ่นเพิ่นออกจากสมาธิเพิ่นก็เอาน้ำที่ฝนตกนั่นแหละสาดขึ้น ก็ดับไฟ
เซียมซีไม้ได้ครับ
อันหมามันนอนอยู่ตารางก็มันตาย
หนึ่งเจ็ด เลขเดิมครับของงวดที่แล้ว
จ้ะ
หมายแรกนะครับหนึ่งเจ็ด
แต่เพิ่นบ่เป็นหยัง หลวงปู่ซอย หลวงปู่ซอย เพิ่นเคยสวดมนต์กับหลวงปู่เนาะ
ลอตเตอรี่ก็ได้เก้าใบแล้วบ่ งวดที่แล้วหกหรือเจ็ดใบบ่ถือว่าใบเลยเก้าสี่หลายแฮงสี่เก้า
เซียมซีครั้งที่สองครับ เลขที่ได้คือสามสาม เลข เซียมซี เลขธูปนะครับ มาแล้วครับ ตัวแรก เลขที่เห็นก็คือเลขสี่นะครับ เลขธูปตัวแรกจากกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ เลขที่ได้คือเลขสี่ตัวแรก รอลุ้นเลข เซียมซี เลขธูป ตัวที่สองครับ จากกระท่อมหลวงปู่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ งวดที่เจ็ดมาขอโชคจากหลวงปู่ แต่ ผมได้พรจากหลวงปู่ก่อนหน้านั้นแล้วครับ คือ พ่อผมเองครับ
ตัวเนาะ ที่ไหนเขาบอกว่าเขา
ก่อนหน้านั้นพ่อผมไม่สบายอย่างหนักและก็เข้าโรงพยาบาล พ่อหยุดหายใจสองครั้ง ซึ่ง หมอบอกว่า พ่อ อาจจะไม่รอด ช่วงนั้นผมเลยขอหลวงปู่ ว่า ให้หลวงปู่ ช่วยเหลือพ่อด้วย หลังจากที่พ่อหลับไป พ่อฝันว่า
เป็นจังสันโอ
มีพระไป้หา
ยลูกหน่อยตายแล้วฟ้าผ่าจังสัน
แล้วก็ เป็นหลวงปู่ที่ไปหา
โอ้ย
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแค่วันเดียว ผมก็พาพ่อ มากราบไหว้หลวงปู่
อ่า
นั่นคือพร ของผมครับ ส่วนเลขงวดที่เจ็ด เป็นอีก หนึ่งที่ต้องลุ้นนะครับ ลุ้นเลขทูปก็เลขเซียมซีจากปู่นะครับ ขอบคุณมากครับ มาแล้วครับ เลขเซียมซีเลขธูปตัวที่สองนะครับ เลขที่เห็นคือเลข ศูนย์นะครับ ตัวเลขแรกคือเลขสี่ ตัวเลขที่สองคือเลขศูนย์ครับ เลขเซียมซี เลขธูปจากกระท่อมหลวงปู่นะครับ รอลุ้น ตัวที่สามครับ
ใจแม่ละสิ สวยไหมตรงไหนสวย
ความดัน คนเมานะแม่โอ้ยจังไดก็เมานะแม่
ขอมาสี่ปีแล้วว่าท่านใดได้อยู่หลวงปู่
เลขเซียมซีเลขธูปครับมาแล้วครับตัวที่สาม เลขที่เห็นคือเลข หนึ่งนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งครับ เลขเซียมซีเลขธูปจากกระท่อมหลวงปู่นะครับ เลขที่ได้คือสี่ศูนย์หนึ่ง
หมอ หมออุบลดีอยู่
รอลุ้นเลขธูปจากกระท่อมหลวงปู่นะครับงวดที่เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง หรือว่าเลขจะออกสี่หนึ่ง
อันนี้มันไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
หรือเลขจะออกหนึ่งสี่ หรือจะหนึ่งศูนย์
พี่น้อง
หรือจะหนึ่งศูนย์สี่ รอดูนะครับ เลข เซียมซี ครั้งแรกได้หนึ่งเจ็ดครั้งที่สองได้สามสาม เลขธูปครับได้สี่ศูนย์หนึ่ง รอลุ้นงวดที่เจ็ดกับกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ สาธุสาธุขอโชคจากหลวงปู่งวดที่เจ็ดด้วยเถิดปู่ สาธุสาธุสาธุ
แล้วนอนมันสูงมันไปเก็บทั่วเลย
ธูปธูปใครครับ
ผมจุด มันได้ เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง
อันนี้คุณลุงจุดนานยังครับ
จุดได้สามวันแล้ว
อ๋อสามวันแล้ว แต่ว่า เซียมซี ครั้งแรกได้เลขอะไรครับ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งครั้งที่สองนะครับ
สองสองได้สองสี่
หนึ่งสองสี่ เลขธูปเจ็ด ศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สอง
เลขธูปเจ็ดศูนย์สอง เซียมซี หนึ่งสองสี่ ของงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ
ครับ เอาโอ้ยโจลักมาโจลักโจมันเอาเต้าโอ้ย ไปโจตัวเรื่อยกันด้วย
ไม่เข้าได้สองงวดแล้ว
หายสองงวดเลย
นี่แหละครับคือชายที่พูดถึงครับออกจากโรงพยาบาลครับพ่อผมเองครับคนนี้ หลังจากเข้าห้อง ไอ ซี ยู ครับสามวัน ออกมาครับ กลับมาอยู่บ้านวันเดียวก็ มาหาหลวงปู่เลยครับ รอดปาฏิหาริย์ครับหมอบอกว่า อาจจะไม่รอดครับเพราะว่าหยุดหายใจไปสองครั้ง นี่แหละครับคนนี้ครับที่ผมขอปู่ สาธุสาธุสาธุ